ครับ กับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่เก้ามีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับสวัสดี แฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีงัวโคมแม่ลูก มา แบ่งพี่น้อง เอฟ ซี ไปเลี้ยง เป็น งัวดีบ่มีตำหนิ ส่งฟรี สองร้อยกิโลเมตรไกลก็สองร้อยกิโลเมตรก็ส่งแต่ว่าก็ต้องพูดคุยกันครับพี่น้องครับ ถ้ามันไกลกันบ่หลายบ่น่าเจียดก็ส่งฟรีให้เขาแต่ว่าถ้ามันไกลกันน่าเจียด พ่อแม่พี่น้องก็ต้องซอยค่าน้ำมันนะครับพี่น้องครับแล้วก็บริการ เก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับตรงปกตามงบแน่นอนครับพี่น้องครับ บ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะครับเดี๋ยวผมสิเว้าหมองขาย อ่า เดี๋ยวชุดซีตัวนี่ผมสิเปิดเป็น อ่ายกชุดกันนะครับจังสิว่าแยกครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นแม่ลูกเมียสองโคมลูกตัวที่สองผู้ใดมาความสูงบอกพานหน่อยเลยครับพอเป็นงัวไทยครับพี่น้องครับผู้ใดหางัวไทยเลี้ยงครับบ่ผิดหวังแน่นอนแม่ก็เมตรสิบห้าไปหาเมตรยี่สิบประมาณนี้ครับพี่น้องครับอันนี้เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง ลูกสาวอายุหกเดือนบวกสิเจ็ดเดือนครับพี่น้องครับนี่ครับแม่เปอร์เซ็นต์ทองเด้อโคมนี่ครับพี่น้องครับ อ่า อันนี้เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองอายุสองเดือน นี่ครับพี่น้องครับ สำหรับงัวสี่ตัวนี่แม่ลูกเมียสองโคมนะครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาสุดคุ้มครับพี่น้องครับเอาไป สองหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันถ้าแยกโคมละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับชุดนี้ผ่านไปครับพี่น้องครับ บัดนี้มามึงขยับขึ้นมา อีกจักหน้อยครับพี่น้องครับ สายซาโลเล่นะครับพี่น้องครับสายซาโลเล่เป็น แม่ลูกเมีย อ่างัวลูกตัวที่สอง อายุเจ็ดเดือน แม่นี่เจ้าของเก่า บอกว่าเสื่องผ่านรอบได้ สี่เดือนครับพี่น้องครับแต่ว่าผมบ่ได้ประกันทองให้เด้อครับพี่น้องครับบ่ได้ประกันทองเอาไปรุ่นทองเอาทั้งนั้นทั้งนี้เฮาก็บ่สันนิษฐานยังยังรู้ว่ามันทองบ่ครับพี่น้องครับอันนี้ก็เว้าข้อมูลเบื้องต้นให้ฟังครับพี่น้องครับ สิบ่ได้สับสนสิได้ชัดเจนครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ประกันทองนะครับ ขายตามเนื้อผ้าครับพี่น้องครับนี่ครับแม่สูงร้อยสามสิบบวกเป็นงัวเล่ลูกสาวก็เป็นงัวเล่กันครับพี่น้องครับ อ่า สำหรับคมนี้ เอาไป หนึ่งหมื่นแปดพันบาทพ่อครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรมา ศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่นะครับพี่น้องครับพิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ บัดนี้หันขึ้นมา เป็นแม่ไทยกลางลูกผสมบามันครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรกแม่ร้อยสามสิบบวกโบดครบเครื่อง ลูกสาวอายุสามเดือนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ลูกสาวเป็น อ่ากับพ่อมึงนี่นะครับลูกสาวบามันหูสันครับพี่น้องครับลูกสาวโบดครบเครื่องแม่โบดครบเครื่องครับพี่น้องครับเป็นงัวสดๆเป็นงัวลูกแรกครับ อ่าสำหรับคมนี้ เอาไปสองหมื่นบาทเพียงๆครับพี่น้องครับส่งฟรีให้เช่นกันครับท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้เด้อครับพี่น้องครับ ครับมังไงครับครับพี่น้องครับ ตัวลูกสาวก็ถือว่า ไปวัดไปว่าได้อยู่ครับพี่น้องครับลูกสาวโบดครบเครื่องแม่โบดครบเครื่องครับพี่น้องครับ ครับหน้าตาลูกสาวก็ โอเคพ่อเมืองอยู่ครับพี่น้องครับ อ่าวันนี้หันเข้ามาเมืองร้อยนี่ครับพี่น้องครับขยับร้อยมาเป็นร้อยไง แม่ลูกเมียงัวลูกแรก แม่โบดลูกรถลูกโบดลูกสาวท่านไหนพ่อเดียนนะครับแต่ว่าตัวใหญ่ครับพี่น้องครับลูกสาวเพิ่งออกท่านไหนพ่อเดียนครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกสาวลูกผสมบามันสวยๆหนังหนาๆครับ นี่ครับ อ่าแม่ก็สูงร้อย สี่สิบบวกลบสองนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ อ่าสำหรับคมนี่มองขายได้ครับพี่น้องครับเอาไปสองหมื่นสามพันบาทพ่อครับพี่น้องครับ ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรเช่นกันครับท่านใดสนใจก็ อ่าโทรตามเบอร์ข้างต้นผมให้ไว้ได้ครับพี่น้องครับพี่น้องเมื่อคลิปแล้ว บ่เข้าใจคมใดหรือว่าอยากได้ อ่าจับคู่คมใดคมใดก็โทรมาหาผมได้ครับโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยครับพี่น้องครับเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับเพราะว่า คอมเมนต์มาทางช่อง YouTube ผมกะบ่เขาได้เข้าไปตอบเป็นไหนครับพี่น้องครับ นี่ครับถือแท้แน่นอนครับกล้าท้ากล้าการันตีเลยครับ ถ้าเฮา อ่า ขายแพงบ่ค่าก็สิบ่มารับเฮาไปขายหรอกครับพี่น้องครับอันนี้เว้ากันตามหลักครับพี่น้องครับอันนี้ขายแบบราคาแบ่งปันครับพี่น้องครับผู้ใดได้ไปก็ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ สียกสีแยกได้ไหมครับพี่น้องครับฝากเป็นแนวทางนะครับ กฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเหรียญโทษตัวโทษตมกัน อย่าโทษความสะใจเด็ดขาดมักอีหลีก็จงโทรมา อ่าบ่มักก็แชร์ผ่านสำนั่นแหละครับพี่น้องครับการซื้อขายครับอย่าบุหรี่กันครับพี่น้องครับ อ่าแม่นสีบ่ซื้อน้ำผมซื้อน้ำเจ้าอื่นก็บ่เป็นหยังครับ ผู้ใดสิขายถือสิขายแพง ก็เป็นเรื่องของเพิ่นอย่าไปว่ากันครับพี่น้องครับ เฮาขายได้ราคานี่ครับพี่น้องครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับขอให้ความจริงใจซึ่งกันและกันอย่าโทษเล่นโทษต้มโทษตัวกับพ่อครับก่อนนี้ซื้อปรึกษากันในครอบครัวด้วยครับพี่น้องครับ เห็นดีน้ำกันกับจ้องคอยซื้อมันยังกินข้าวน้ำกันแซ่บครับแต่ว่าเห็นดีน้ำกันอย่าซื้อไปเด็ดขาดครับขอแนะนำดีๆจาก อ่าแอดมินเลยครับพี่น้องครับนี่ครับฝากเป็นแนวทางครับ นี่ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เข้ามารับชมคลิปเข้ามาอุดหนุนเข้ามาติดตาม ช่อง YouTube ช่องน้อยๆเท่านั้นนะครับพี่น้องครับเป็นช่องที่บ่ได้ขายคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจเน้นแบ่งปัน อ่าเกษตรกรคนทุนหน่อยอยากมีงัวเลี้ยงครับพี่น้องครับเลี้ยงต่อยอดเป็นเงินฝากเงินออมได้ครับพี่น้องครับ บ่เสียหายแท้แน่นอนการลงทุนคุ้มค่าที่สุดเฮาเร่งถึงความสำคัญของพ่อแม่พี่น้องที่เอาเงินมาลงทุนนำเฮานี่อ่าเฮาก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้งัวไปแล้วได้มีกำไรนำเฮาครับสิได้กลับขึ้นมาซื้อเฮาอีกครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ